สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านค้าเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน แนะนำร้านนี้เลยร้าน PowerPay มีเกมมากมายให้ทุกคนเลือกเติม โดยเพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจสามารถทัก inbox ไปที่เพจ Facebook หรือว่าแอดไปที่ ไลน์ แอท PowerPay หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เลยนะครับ จากนั้นเลือกเกมที่ต้องการอย่างเช่นเกม เจ็ดบาป กดเข้าไปที่ตัวเกม จากนั้นเลือกแพ็กเกจที่ต้องการที่จะเติม บอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยและบริการดีแน่นอน หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่องเจ็ดโอซ่ากันด้วยเนอะ เอาล่ะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆเกม เจ็ดบาปทุกคนด้วยนะครับที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ด โอซ่า Channel กันอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับไปดูการอัปเดตข่าวสารนะครับ แล้วก็พูดถึงตัวละครตัวใหม่นะครับว่าควรเปิดไหมสำหรับใครที่มีเพชรน้อยอยู่แล้ว หรือว่ายังไงก็ตามนะครับว่าควรเปิดไหมมือใหม่ควรเปิดไหมนะครับคนที่เล่นแบบขยันหรือว่าใครที่เป็นสายสุลต่านนั้นควรจะเปิดไหมนะครับแล้วก็ skill เนี่ยหรือรวมถึงตัวละครในตู้นะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะครับผมป่ะเราดูพร้อมกันเลยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่ดีแบบนี้นะครับผมหรือว่าจะได้ทำการแบบจัดการนะครับ manage ไอ ดี ตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับป่ะดูพร้อมกันเลยครับ การปิดปรับปรุงนะครับจะเกิดขึ้นภายในวันที่ห้านะครับผมหรือว่าวันอังคารนี้ที่จะถึงนั่นเองนะครับผมก็คือหลังจากที่มีการประกาศข่าวสารผู้พัฒนามานะครับว่าเซิร์ฟเราเนี่ยนะครับจะมีการอัปเดตตามหลังเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็เซิร์ฟเกาหลีเนี่ยตามอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะครับทำให้ตัวเราเนี่ยมีเวลาเก็บเพชรดองเพชรหรือว่าทำการที่จะดูตู้ใหม่เนี่ยแค่อาทิตย์เดียวนะครับหรือว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยน้อยลงนั่นเองครับซึ่งพอหลังจากตู้ญี่ปุ่นนะครับเขาประกาศมาเนี่ยของเราก็จะมีเวลาในการที่จะศึกษาตัวละครนั้นได้น้อยลงนั่นเองครับซึ่งผมก็จะพยายามทำข้อมูลข่าวสารแล้วก็บอกข้อมูลต่างๆให้นะครับซึ่งถ้าใครเนี่ยที่มีเพชรน้อยอยู่แล้วก็ควรจะรอเปิดหรือว่ารอดูทางข่าวสารทางญี่ปุ่นแล้วก็รอดูการรีวิวต่างๆของคนต่างประเทศเข้ามานั่นเองนะครับโดยวันอังคารนี้แน่นอนครับตัวละครตัวใหม่อย่างเฟรนะครับผมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับไม่ใช่เฟรย่านะครับโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นแฝดกันนะครับถ้ามีคนถามว่าเฟรย่าจะเข้าเมื่อไหร่นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันก็คาดว่าน่าจะเป็นตู้แร็กนาล็อกตู้หน้านั่นเองนะครับก็มันอาจจะต้องเนี่ยแร็กนาล็อกนี้เสร็จแล้วก็อาจจะเป็นเจ็ดหายนะเจ็ดหายนะเสร็จแล้วก็อาจจะเป็นตู้ festival เกมเจ็ดบาปนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นตู้แร็กนาล็อกอะไรเงี้ยวนเนื้อเรื่องวนตู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองครับ โดยตัวละครตัวเฟรนะครับเข้ามาเป็นตัวละครสีแดงถ้าให้พูดถึงตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยเฟรนะครับถ้าพูดแบบแปลง่ายๆเลยเอกลักษณ์ของเฟรเนี่ยจะเพิ่ม stat ให้ตัวละครเนี่ยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะเพิ่ม stat ให้ตัวละครในทีมเนี่ยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมเนาะอันนี้เข้าใจง่ายๆเนาะต่อมาครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็น skill โจมตีใกล้ครับและ skill สองเนี่ยเป็น skill โจมตีไกลครับหมายความว่าตัวละครตัวนี้สามารถเอาลงตัวบอสนะครับผมสัตว์อสูรได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบอสหมานะครับบอสกวางก็ลงได้บอสนกก็ลงได้เช่นกันนะครับซึ่ง ulti ตัวนี้เหมือนป่าเลยนะครับผมเนาะก็เหมือนป่าฟ้านั่นแหละ ulti ตันก็อย่างเช่นเราตีเข้าล้านหนึ่ง damage ต่อไปก็จะเข้าล้านหนึ่งเช่นกันนะครับประมาณนั้นเลยซึ่ง skill แรกเนี่ยจะเป็นการลบการตั้งค่าของศัตรูนะครับผมเนาะประมาณนั้นนะไม่ได้ลบ buff นะครับเป็นการ cancel นะครับเป็นการลบการตั้งค่านะห้าร้อย damage นะครับที่ทำได้นี่คือการ์ดสามดาวนะครับต่อมาครับการ์ดสามดาวขั้น skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการโจมตีไกลครับก็เป็น damage เดี่ยวเหมือนกันนะครับผมก็เป็นการโจมตีแบบว่าเป็น crit damage นะก็คือเป็นการโจมตีที่ไม่ติด critical นะครับแต่จะนับค่า damage critical ที่มีอยู่ในตัวเนี่ยนะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นับมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเออประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มี damage จัดจ้านครับก็เอกลักษณ์เนี่ยสามารถไปได้ทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็น พี วี พี การลงบอสหรืออะไรก็ตามนะครับไปได้ทุกที่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ all round นะครับแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่คือตอนเนี้ยผมว่ามันควรจะเปิดมาอย่างน้อยก็หนึ่งอ่ะถ้าเราไม่ได้มอง ulti นะถ้า ulti ตันเนี่ยมันก็จะเหมือนป่าฟ้าซึ่งก็สามารถไปได้ทุกๆที่และยิ่งยืนคู่กับป่าฟ้าเนี่ยก็จะเป็นตัวที่โกงมากนะครับตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่เผ่าพันธุ์ที่ไม่รู้จักไงนะครับการที่จะใส่โกเทอร์เขียวเข้าไปเพื่อเอา passive เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเกมเนี่ยมันตัดทางทางหนีทีไล่นะเพื่อให้โกเทอร์เขียวเนี่ยเล่นได้ยากขึ้นนะครับณตอนนี้เนาะก็ถ้ามือใหม่เนี่ย ควรเอ่อมือใหม่เนี่ยก็ผมว่ามันก็ไม่ควรเปิดอะเพราะว่าเอ้ยไม่ดิถ้าพูดถึงมือใหม่เนี่ยคือตัวละครตัวเนี้ยมันควรข้ามแต่ว่าตัวละครในตู้นะครับมันไม่ควรข้ามไงเพราะว่าตัวละครในตู้เนี่ยมันเป็นตัวละครสำหรับแร็กนาร็อกแล้วก็เป็นตัวละครตีบอสนกบอสกวางนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวตีบอสหมาด้วยในช่วงแรกๆนะครับเพราะว่าบอสนกเนี่ยถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยหลังจากที่ตัวละครมันเข้ามาแล้วใช่ไหมก็จะมีอย่างน้องเมอร์กาด้าที่เข้ามาทีหลังเป็นตัวละครเฉพาะที่เอาไว้ตีบอสนกนั่นเองครับต่อมาน้องงูเนี่ยเอ่อน้องงูบอสกวางเข้ามาสักพักหนึ่งน้องงูถึงเข้าตามเข้ามาใช่ไหมนะครับผมก็น้องงูก็จะเป็นตัวละครเฉพาะที่เอาไว้ตีบอสกวางได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับส่วนตัวละครตัวนี้มันไม่ใช่ตัวละครเฉพาะนะครับแต่ว่าเป็นตัวละครที่เอามาเล่นในโหมดต่างๆผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ตีเจ้าตัวบอสตัวใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมเจ้าตัวบอสเออ original นะเออนะครับไอเจ้าตัวบอสที่ขึ้นเลเวลเก้าสิบเก้าสิบห้า แล้วก็เลเวลร้อยนะผมว่าตัวนี้จะดีกว่าตัวละครบุญฮิวสีแดงซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันเพิ่มเอกลักษณ์ให้ทีมหลายๆอย่างแล้วก็ไปได้เยอะด้วยนั่นเองนะครับผมผมเลยมองว่าตัวนี้มันเป็นตัวละครที่ตีบอสได้แต่ว่าบอสใหม่ก็ตีได้เช่นกันนะครับซึ่งตัวเนี้ยถ้าเอา ulti หนึ่งมาเนี่ยมันตีบอสใหม่ได้สบายๆมาเลยไอ้บอสใหม่ในที่หมายหมายผมเออผมจะพูดไงดีวะมันคือเป็นบอส original แล้วกันนะครับผมอืมเป็นบอสบอสปีศาจ original นะครับตัวนั้นเนาะเออตีได้แต่ว่าบอสตัวใหม่เนี่ยถ้า ulti ไม่ตันนะครับมันก็เล่นได้แต่ลงได้แค่ประมาณแค่ชั้นแรกเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าไม่เล่นตัวเนี้ยป่าฟ้าก็ยังเอาไปแทนตัวนี้ได้อยู่เช่นเดิมนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเลยเนาะ โอเคครับต่อมาเนี่ยมือใหม่ควรเปิดเพราะว่าตัวละครในตู้เนี่ยมันมีเยอะเลยก็คือพวกซาคิดี้พวกจอมุนกาดน้องงูพวกเอ่อบรุนฮิลหรืออะไรเงี้ยก็คือเหมาะกับมือใหม่มีบันมีอะไรด้วยนะครับเพราะเพราะว่ามันจะเอาไว้ support ได้ดีนะครับส่วนคนที่เล่นกลางๆเกมแล้วหรือว่าคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรือว่ายังไงก็ตามนะครับผมถามว่าควรเปิดไหมถ้าเพชรคุณมีน้อยเนี่ยคุณข้ามได้เลยนะครับหรือว่าคุณมีเมอร์เกอร์ด้าแล้วคุณมีเอ่อเขามีเอ่อมีน้องงูแล้วอะไรเงี้ยก็ข้ามได้นะถ้าคุณมีป่าฟ้าที่ติดตันอยู่แล้วหรือว่าคุณไม่ได้ต้องการจะเปิดตัวใหม่เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันไม่ถือว่าเป็น limited นะครับมันจะมาในตู้ Ragnarok หน้าๆซึ่งใช่ครับประมาณเดือนถึงสองเดือนมันอาจจะวนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับก็เหมือนตู้ festival ตู้อะไรเงี้ยเพราะว่าตู้มันวนนะครับค่อยๆสลับกันไปนะประมาณนั้นนะครับก็รอกันไปอาจจะหลุด rate ต้องรอเป็นหลุด rate ในตู้หน้าๆนะครับประมาณนั้นส่วนสายสุลต่านหรือว่าสายเล่นอะไรเงี้ยผมว่าควรเปิดอยู่แล้วเพราะว่าคุณจะได้มีตัว damage เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวแล้วก็คุณจะได้ทดลองทีมหลายๆอย่างไหนว่าจะเป็นทีมไม่ระบุเผ่าพันธุ์ด้วยนะครับเป็น damage เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวซึ่งคุณก็เอาไปเพิ่ม damage ให้ทีมไม่ระบุเผ่าพันธุ์ได้ด้วยลง guild war ลง พี วี พี ได้ด้วยนะครับจัดทีมได้สนุกมากขึ้นสำหรับใครที่เป็นสายสุลต่านแล้วก็เล่นอย่างจริงจังนั่นเองนะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับผมสำหรับสายสุลต่านก็ควรสุ่มแหละเพราะว่าเขาต้องปั้น ไอ ดี ปั้นอะไรเพิ่มด้วยนะครับถ้าสรุปโดยรวมแล้วนะครับสำหรับตู้นี้เนี่ยผมจะสุ่มแค่หนึ่งตัวหรือว่าแค่ประมาณหกร้อยครับแล้วดูตู้หน้าครับถ้าตู้หน้าไม่ดีผมอาจจะสุ่มตัวนี้จนหมดเลยก็ได้เพราะว่าผมก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นตัวละครที่หกร้อยไงแล้วก็ ulti เนี่ยมันดีเท่าป๋าเลยนะครับแล้วก็ damage เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับผมนะผมคิดว่าตัวเนี้ยค่อนๆไปทางน่าเปิดมากกว่าทางไม่น่าเปิดนั่นเองนะครับผมก็คือตัวละครในตู้อ่ะผมมองว่าให้ให้มองตัวละครในตู้มากกว่านะครับก็เปิดสักหกร้อยแล้วกันนะครับมองน้องงูกับน้องมือกระด้าเป็นหลักนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังตีบอสนกแล้วบอสกวางไม่ผ่านนะครับตัวละครเอ่อบอสสองตัวนี้มันควรที่จะต้องมีไว้ก่อนเลยนะครับอย่างน้อยๆก็ลงฟาร์มชั้นหนึ่งให้มันได้แล้วกันเนาะโอเคประมาณนี้ครับกับวิธีการอัปเดตเหมือนเดิมค่อนข้างนานนะครับสำหรับการที่น่าเปิดหรือไม่น่าเปิดนะครับ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็จะมีคอนเทนต์ใหม่นะครับสำหรับคอนเทนต์ของบท Ragnarok เข้ามานะครับให้เราได้เล่นก็จะได้เห็นท่าไม่ตายของเฟรย่านั่นเองครับคือเบิ่มเบิ่มคือลือแล้วก็ท่าไม่ตายคือเท่ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการเปิดก็จะรอเฟรย่าก็รอได้นะแต่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เหมือนกันนะก็ถือซะว่าดองเพชรรอยาวๆครับต่อมาครับแน่นอนนะครับบอสหมาที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเข้ามาด้วยแล้วก็จะมีเอกลักษณ์หรือว่าอาวุธส่วนตัวเนี่ยนะครับของอ่าเขาเรียกว่าอะไรของโดรนะครับแล้วก็ของ ของโดรแล้วก็ของอ่าซาคิดี้นะครับประมาณนั้นก็ถือว่าดีแหละเอาเข้ามานะครับซึ่งก็จะสามารถทำได้โดรก็จะ พี วี พี ได้ง่ายขึ้นนะครับอะไรต่างๆเนาะแล้วก็ซาคิดี้ก็สามารถลงบอสลง พี วี พี ได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นกันนะครับส่วนเอกลักษณ์หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไว้แปลให้ทีนึงตอนเข้าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ โอเคบอสหมาเข้ามานะครับก่อนบอสหมาเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับใครที่ยังไม่ได้ตีนกกวางอะไรนะครับที่ว่าต้อง reset ตรงเนี้ย แนะนำว่าควรจะตีก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ reset ด้วยในวันอังคารที่จะเข้าถึงนี้ก็คือภายในวันนี้ควรตีนะครับเพื่อเก็บชั้นแรกยังไงก็ตามนะครับเก็บมาชั้นหนึ่งชั้นสองอะไรเงี้ยเก็บมานะครับแล้วก็เก็บไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่อคุณจะได้เล่นง่ายๆพอวันอังคารเข้ามาปุ๊บมันก็จะ reset สามารถทำให้คุณนั้นเก็บของได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกของต่างๆด้วยนะครับผมตามนั้นไม่มีอะไรมากเนาะโอเคก็ประมาณนี้ครับ เปิดเมื่อเคลียร์บทที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ กระตุ้นการพัฒนาเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเซตการ์ด artifact ใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องนะครับ ที่มีอัตลักษณ์แล็กนาล็อกนะครับผมอืมสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อเอฟเฟกที่ติดศัตรูนะครับ ก็เหมือนกับเอามาทำให้น้องมือเอ่อน้องพูดว่าไงดีอะน้องบรุนฮิลนะครับบรุนฮิลแดงเนี่ยเก่งมากขึ้น แล้วก็เล่นกับซาคิดี้ได้มากขึ้น แล้วก็ตัวละครอย่างซีเกิร์ตก็เล่นได้ด้วยนะครับ ถือว่าตึงมืออยู่เหมือนกันนะครับ กลายเป็นว่าเป็นทีมอีกหนึ่งทีมที่มีเอฟเฟกต์ debuff นะครับติดศัตรูแล้วก็ตีได้ง่ายขึ้น แต่ว่าเอฟเฟกต์อันเนี้ยมันเอาไปติดพวกบอสอะไรไม่ได้เลย หรือว่าบอสนกบอสกวางไม่สามารถตีได้เพราะว่าพวกเหล่านี้มันติด debuff ไม่ได้นั่นเองครับก็เหมือนกับเอาไปทาง PVP ซะมากกว่านั่นแหละนะอืมประมาณนั้นก็ทำให้ทีมแล็กนาล็อกเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาการ์ดก็จะมีการเพิ่มเจ้าตัวการ์ดพวกนี้ขึ้นมานะครับเป็นการ์ดพวกแบบศึกทำลายล้างนะครับเนี่ยโจมตีไม่สนป้องกันศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นเซตการ์ดเวลาเราจะจัดเซตการ์ดก็เอาเซตการ์ดเนี่ยนะครับเอาลงไปตีเจ้าตัวบอสตัวนี้ก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาครับเจ้าตัวซาคิดี้แล้วก็โดรนะครับก็เอ่อซาคิดี้เนี่ยอาวุธเทพนะครับก็เมื่อตนเองนะครับใช้ skill จะเอ่อไม่ดิเมื่อตนเองใช้ skill และไม่มีเอฟเฟกต์ debuff ติดอยู่นะครับจะเพิ่ม stat พื้นฐาน หกเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุด สาม ครั้งนั่นเองนะครับผมตามนั้นเลยก็คือ skill ซาคิดี้เนี่ยจะมี skill หนึ่งที่ว่าเป็นแปะ debuff ให้ตัวเองใช่ไหมกับอีก skill หนึ่งที่ว่าเป็นลบ buff กับลบตั้งท่านะนะเออเธอ skill นี้ทำให้ซาคิดี้นั้นถึกมากขึ้นด้วยนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะดีขึ้นนะครับทำให้ซาคิดี้แรงๆขึ้นด้วยนะครับเป็น damage อีกหนึ่งตัวดีๆด้วยแล้วก็อาวุธเทพเนี่ยใช้ได้กับทุก content เลยนะครับอืมตามนั้นนะฮะแล้วก็ซาคิดี้ต้องลงต่อสู้ด้วยนะต่อมาครับโดรเขียวโดฟ้านะครับลด damage นะครับผมที่อัศวินพวกพ้องได้รับลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับต่อเอฟเฟกต์ buff ที่ติดอัศวินนั่นเองนะครับจำกัดทั้งหมด แปด ครั้งก็สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับแต่ข้อเสียคือ มันเอกลักษณ์ของโดฟ้าเนี่ยมันก็ได้แค่เฉพาะใน PVP เท่านั้นไงนะครับก็เหมือนกับเอาไว้ลงใน PVP ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับส่วนโดเขียวก็เอกลักษณ์ก็ใช้ในในเอ่อเรียกว่าไงดีใน PVP เท่านั้นด้วย <laughs> นะครับก็เหมือนเอาไปเล่นให้ PVP ดีขึ้นหรือเปล่านะครับหรือว่าเอาไว้เล่นให้กับการตั้งค่าบอสอื่นๆที่แบบทำให้เรามี buff เพิ่มมากขึ้นเนาะเอาไว้ทีมทีมป้องกันแล้วกันนะครับไว้ลงบอสกวางอะไรเงี้ยเล่นกับเอ่อเล่นกับตัวละครที่แบบมี buff เยอะๆอะไรเงี้ยทำให้ทีมถึกมากขึ้นเนาะ ต่อมานะครับก็เอ่อโอเคไอตัวนี้มา <laughs> มาเป็นการ login นะครับผมประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีชุดเท่ๆต่างๆมากมายนะครับก็เพิ่มเข้ามานะครับผมอัตรา critical คือสูงมากเลยนะตัวนี้นะครับแต่ละชุดเนาะนะครับก็จะขายเป็นตังนะครับหรือว่าเติมกับ Power Pay ได้นะครับในช่วง สิบสี่ วันแรกหลังจากตัวละครเข้ามานะพอหลังจาก สิบสี่ วันแรกจบไปเนี่ยก็คือวันที่ สิบเก้า เดือน เจ็ด นั่นเองนะครับก็จะขายเป็นเพชรเนาะตกชิ้นละ สามสิบ เพชรนั่นเองครับใครที่รีบรีบเท่รีบอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถเติมเงินกับ Power Pay Powerful Payment ได้นะครับผมตามนั้นเลยนะ ต่อมาฮะชุดเอาเป็นว่าชุดว่ายน้ำแล้วกันนะครับผมซาคิดี้เนี่ยไม่ซาคิดี้ต้องพูดว่าน้องงูแล้วกันถือว่าเบิ่มคือลือนะครับตามนั้นเหมือนเดิมครับก็หลังจากวันที่ สิบเก้านะครับขายเป็นเพชรเหมือนเดิมนะครับผมเนาะเซ็ต costume วันหยุดอันนี้ก็ผมคาดว่าน่าจะซื้อก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเซตที่ถือว่ามันเป็น limited time น่ะเออนะครับก็จะมีวันเวลาหายไปด้วยนะครับเนี่ยระยะเวลาแรกจำหน่ายนะครับผมก็คิดว่าไอ้พวกนี้น่าจะมีวันที่หมดอายุออกไปนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเป็นของเอ่อ limited costume นะครับประมาณนั้น แพ็กเกจใหม่อันนี้ก็สามารถเติมได้กับ Power Pay Powerful Payment ได้เลยนะครับ ใครที่ต้องการเปิดเฟรแล้วก็ต้องการเพชรเยอะๆ หรือว่าตั๋วต่างๆมานะครับ แพ็กเกจกิจกรรมต่างๆนะครับ มากมายเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะ แล้วก็จะมีเอ่ออะไรอ่ะ ไม่มีอะไร <laughs> นะครับ แล้วก็จะเป็นการแก้ไขระบบต่างๆนะครับ ปรับปรุงของขวัญสนับสนุนการผจญภัยของผู้เล่นใหม่นั่นเองครับ ก็จะมีเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือแบบใครที่เริ่มเล่นเข้ามาใช่ไหมคือแบบเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะ เออ ก็จะเป็นอย่างนี้ถูกปะเออ นะครับ แต่ว่าพอตอนเนี้ยเพิ่มเข้ามา มันเปลี่ยนแปลงอะไรวะ อ๋อ เปลี่ยนแปลงอันนี้ใช่ไหม เอ โอ เอส กับ ไอ โอ เอส นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ iPhone นะครับ โอ เอส แล้วก็เป็น Android โอ เอส นะครับ ก็ตอนแรกคือเพิ่มเป็นอันนี้นะ เป็นจอก หก ดาวปกติ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็น อ่า เป็นอันนี้นะครับ อืม ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะ เออ ก็ ก็ ก็ดีขึ้นแหละ นิดนึง นิดนึง นะครับ อืม แล้วก็จะมีการเพิ่มนะครับ ฟังก์ชันลบบัญชีแล้วนะครับ ในตอนนี้คือแต่ก่อนเนี่ย คนที่แบบ อ่า เรียกว่าไงอ่ะ เล่น ไอ ดี แล้วก็ต้องแบบไปสร้าง ไอ ดี ใหม่เรื่อยๆ สร้าง ไอ ดี ใหม่เรื่อยๆ อย่างนี้ใช่ไหม ก็ไม่ต้องแล้วนะครับ ก็สามารถมาไอทำการลบบัญชีตรงนี้ได้นะครับผม แต่ว่าอันนี้ต้องมีการระวังกันนิดนึงนะครับ การที่เข้า ไอ ดี คนอื่น แล้วก็เข้าไปลบ ไอ ดี เพื่อนอย่างเงี้ย ก็มีการเกิดขึ้นได้นะครับ พยายามอย่าให้ ไอ ดี เพื่อนๆไปเล่นนะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ เล่นคนเดียวเนี่ยเล่น อ่าเขาเรียกว่าอะไรสิบคนเล่น ไอ ดี เดียวก็มีครับ แล้วก็บางทีเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นลบ ไอ ดี แม่มเลยนะครับ ตามนั้นไม่ดีนะฮะ ไม่ดีนะครับผม ต่อมาก็จะมีการปรับปรุงฟังก์ชันนะครับ เอ่อ ก็จะมีการแบบคิงเพิ่มฟังก์ชันนะครับ รวมวัตอ่าวัตถุดิบปลุกพลังนะ เมอร์ลินก็เพิ่มฟังก์ชันแลกเปลี่ยนวัตถุดิบด้วยนะครับ ก็เหมือนกับสามารถแบบสลับไปที่คิงได้ทันที สลับไปที่เมอร์ลินได้ทันทีอะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อมาก็จะเปลี่ยนอ่าเจ้าพวกลูกแก้วเนี่ยนะครับ อืม ตามนั้นก็สามารถกดบวกได้แล้วนะครับ เป็นการซื้อไปซื้อพวกลูกแก้วอะไรเงี้ย ก็ใช้แทนพวกพลังงานนั่นเองนะครับ กิจกรรมใหม่ก็มีการแจกครับ เป็นรายวัน ล็อกอินรายวันนะครับผมก็พยายามล็อกอินนะ เพื่อคุณจะได้มีของเทพนะครับ ในการทำให้น้องเมอร์เกอร์ด้า น้องเอ่อพวกเผ่าพูด พวกอะไรเงี้ยนะครับ เมอร์เกอร์ด้าใช้นี้ไม่ได้ ก็อันนี้คุณจะได้พวกเผ่าพูด พวกเผ่านางฟ้านะครับผมก็เขาแจกอาวุธเทพแล้วนะ อันนี้ก็ให้ทุกคนนะครับทำการไปทำตัวละกันนะครับผม ถ้าเป็นตัวละครที่เน้นให้ทำ อืม บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ะ เออ นะครับ มันก็เดี๋ยวว่ากันใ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 นคลิปที่ว่าควรทำอาวุธไหนมากกว่าละกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำขึ้นมาสำหรับอาวุธที่สำหรับการตีบอสนะครับ อืม หรือว่าอาวุธที่สำหรับการ พี วี พี มันจะแยกกันนะ เพราะว่ามันเลือกทำได้แค่ตัวเดียวนะครับ หรือว่า all round เดี๋ยวไว้ทำคลิปให้อีกทีนะกัน เพราะว่าเคยทำคลิปไปแล้วนานแล้ว แต่ว่าตัวละครมันใหม่ๆก็เข้ามาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมเฟรย่า <laughs> นะครับผมก็ได้ของต่างๆตามนี้เลยนะครับ นี่ตามนี้เลย Special นะครับ ก็พยายามเก็บหามาให้ได้ เก็บทั้งหมดนั่นแหละ อืมนะครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากครับ ก็ของแจกเยอะพอสมควรครับ หนีได้นี้มานะครับ สามารถใช้เหรียญเงินแลกได้ ได้รับสูงสุดวันละ ยี่สิบห้า ชิ้นครับ ถ้าเล่นทุกวันก็ของเหลือๆครับ ตามนั้น แล้วก็มีกิจกรรมแจกเพชร ไอ้นี้แจกเพชรก็คือถ้าคุณเล่นเคลียร์กิจกรรมพวกนี้จนครบใช่ไหม คุณก็จะได้เพชรสองเพชรนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมที่สิ้นสุดลงตามนั้นนะครับแล้วก็พวกนี้นะครับหายด้วยนะลบวัตถุดิบ craft ศักดิ์สิทธิ์และกล่องวัตถุดิบ craft วัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับกรุณาใช้ก่อนถูกลบด้วยนะครับอันนี้เขาแจ้งเตือนแล้วนะครับก็คือก่อนหน้านี้มันไม่หายแต่ว่าอัปเดตวันพรุ่งนี้จะหายไปแล้วใครที่ดองไว้นะครับหรือว่าใครที่ไม่ได้เล่นแล้วหรือว่าไม่ได้เข้า ไอ ดี และยังไม่ได้เปิดกล่องก็รีบเปิดนั่นเองนะครับโอเคฮะนี่ก็เป็นการอัปเดตนะครับทั้งหมดของตัวละครเฟรนะครับว่าควรเปิดหรือไม่ควรเปิดแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่จะเข้ามาภายในวันพรุ่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตคอนเทนต์ใหญ่อีกหนึ่งคอนเทนต์ก็คือบอสตัวใหม่เข้ามานั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถทำพวกอ่าพวกตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกพวกตัวต่างๆได้นะครับไม่แน่ ดี เอ็น เอ Festival อาจจะมีอาวุธเทพเข้ามาไวๆนี้ก็ได้นะครับหรือว่า ดี เอ็น เอ ตัวอื่นๆเนาะพวกสายหมัดพวกอะไรเงี้ยก็ทำให้มัน support ตัวละครหรือว่าอื่นได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะมีความสุขกับการดูคอนเทนต์นี้นะครับหรือว่าได้ข้อมูลไปก็ไม่มากก็น้อยมากนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ทุกๆการคอมเมนต์นะครับจะทำให้คลิปของผมหรือว่าช่องผมเนี่ยคนที่เข้ามาดูเกมเจ็ดบาปนะครับเขาก็จะได้ข้อมูลได้มากขึ้นนั่นเองนะครับช่วยได้เยอะนะครับผมสำหรับใครที่พลาดข้อมูลไปนะครับโอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีนะ